สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้เราก็มาเซตอะไหล่ให้ลูกค้านะครับ ตามคำเรียกร้องนะครับ อยากชมชุดลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่อันนี้เป็นเจ็ดสิบดันโลนะครับ ก็ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เซตเริ่มจากแข้งก่อน แข้งเครื่องยนต์ชิ้นใหญ่ที่สุดในบรรดาเครื่องยนต์นะครับ เอาข้อเหวี่ยงลงแข้งก่อนนะครับ รอบในไม่คว้านนะครับมีเทคนิคในการทำนะครับ การสองจังหวะนะครับ ข้อเหวี่ยงซิ่ง การสองจังหวะผ่าเห็นลูกปืนน้ำมันเครื่องเลี้ยงได้นะครับ ใช้หลักเดียวกับ ทู ที ก็คือรถสองจังหวะนะครับ มี ทู ที เลี้ยงหน่อยเดียวก้านก็ไม่พังใช้ได้เป็นสิบปีนะครับ เผลอๆจะทนกว่ารถสี่จังหวะรุ่นใหม่ๆนี้ด้วยนะครับ รถสองจังหวะเก่าๆนะครับ ก้านยาวนะครับ ตัวนี้ไอ้ก้านยาวนะครับ ใส่ข้อเหวี่ยงเข้าไปนะครับ ที่แข้งอันนี้เป็นสเต็ปขับเล่นนะครับ ดันโลนะครับ งบก็ไม่เยอะนะครับ งบน้อยนะครับ อันนี้ อ่ะเอาข้อเหวี่ยงใส่เข้าไปก่อนนะครับ อ่ะก็ นำข้อเหวี่ยงนะครับ ลงแข้งก่อนนะครับ แข้งข้างซ้ายลงง่ายนะครับ อ่านี่ครับ อ่า วิธีเซตนะครับ ตัวนี้ติด นะครับ หมุนได้ครึ่งเดียวนะครับ อ่า ฝั่งนี้ก็ติด ฝั่งนี้ก็ติด แต่มันไม่ได้ติดเยอะนะครับ เพื่อนๆ สังเกตดูนะครับ ก่อนจะหมุน ก่อนจะประกอบข้อเหวี่ยงเนี่ย หมุนข้อเหวี่ยงให้รอบก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ มันติดตูดก้านนิดเดียว เห็นไหมครับ อ่า ติดตูดก้านนิดเดียว เอาข้อเหวี่ยงออกมานะครับ อันนี้แก้ได้สองวิธี เจียตูดก้านนิดนึงก็ได้นะครับ หรือว่าจะเจียตรงนี้ก็ได้ แข็งนิดนึง แต่ถ้าเจียแข็งต้องเจียสองฝั่ง ถ้าเจียตูดก้านเจียแค่อันเดียวนะครับ ก็หลังจาก ที่เรานะครับ เว้าตูดก้านมันหน่อยหนึ่งนะครับ ก็เนี่ยครับ พ้นแล้วนะครับ อ่า พ้นแล้วนะครับ ก็ข้างซ้ายนะครับ มันจะ ค่อนข้างที่จะ ให้ตัวได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ลูกปืนใหม่นะ นะครับ แต่ว่าข้างขวาเขาจะยึดแน่นเลยนะครับ อ่า อันนี้ก็ ดูศูนย์ข้อเหวี่ยงอะไรไปก่อนนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ดูศูนย์ข้อเหวี่ยงไปก่อนเลย อันนี้เดี๋ยวเขาจะมี สปริงนะครับ คอยดันลูกปืนข้างข้ออยู่นะครับ เพื่อไม่ให้มันรุนได้นะครับ สปริงตรงนี้นะครับ ที่ปิดตรงนี้นะครับ ก็ต้องใส่ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็ คร่าวๆนะครับ ในการเซต ข้อเหวี่ยงนะครับ ไม่ติดแข็งแล้วนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เราจะนำลูกสูบนะครับ กับสลักใส่ไปที่ก้านสูบ อันนี้ก็เป็น สลักลูกสูบนะครับกับลูกสูบ ยังไม่ได้ปาดหัวหลบวาล์วนะครับ สาเหตุที่ยังไม่ได้ปาดเพราะว่า เดี๋ยวเรานะครับ ต้องวัดโซ่เราลิ้น วัดระยะประเก็นให้แน่นอนก่อนถึงจะปาดหัวหลบวาล์วได้นะครับอ่ะลูกเจ็ดสิบใส่ได้เลยนะครับ ด้านใต้กระโปรงลูกไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเป็นลูกซิ่ง พิเศษนะครับทำมานะครับ อันนี้ก็ ใส่เข้าไปนะครับ นี่ ต่อไปก็เสื้อสูบ นะครับ เสื้อสูบนะครับลองประเก็นก่อนยี่สิบมิล ประเก็นเนี่ยเอามาลองก่อนนะครับยี่สิบมิลแต่ยังไม่ได้ใช้หรอก ต้องมีการตัดลดเพิ่มอีกนะครับ ตามขนาดของระยะชักมันเลยนะครับอันนี้ยี่สิบมิล ก็จะเอาลูกสูบใส่เข้าไปนะครับในปลอกสูบแบบนี้ ใส่เข้าไปเสร็จนะครับ ดันลูกสูบขึ้นสุดนะครับหมุนลูกสูบขึ้นสุด น่านี่ เป็นไงล่ะ นะครับ ยี่สิบนะครับ ไม่พอนะครับเพราะว่า หัวลูกสูบนะครับนี่ครับโอ้โห ยาวเฟื้อยออกมาเลย นะครับตอนนี้ไม่สามารถที่จะใช้ได้นะครับยี่สิบ ทีนี้ก็ต้องเปลี่ยนช้อยแล้ว นะครับเปลี่ยนปะเก็นนะครับลูกโผล่ขนาดนี้ให้ดูด้านข้าง นะครับอ่าลูกโผล่ขนาดนี้ใช้ไม่ได้แน่นอนนะครับ ใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ ต้องหนุนเพิ่มประมาณนี้ ดึงโซ่ขึ้นมานะครับ ให้มันสุด ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ ก็เหลืออีกประมาณ ห้ามิลนะครับเราจะเอาปะเก็นยี่สิบห้ามาลองใส่นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ปาดหัวนะ นะครับให้หัวมันโผล่ขึ้นมาประมาณมิลสองมิลเดี๋ยวเราปาดหัวออกได้นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับเปลี่ยนปะเก็นแล้ว แหมอันนี้ผมก็ว่ามันเยอะแล้วนะ นะครับอ่ะเจออันนี้เข้าไปเยอะกว่าอีกครับ ก็ อ้าว อันนี้เกิงผิดขนาดเดี๋ยวไปจัดต่ออีกสักหน่อยครับเข้าไม่ได้ อ่ะอันนี้เราก็ตัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ อ่าปะเก็นตึกนะครับ นี่ก็ดูหัวลูกสูบนะครับปึ๊บ ขึ้นมาอ่ะอย่างเงี้ยสวยนะครับ มิลกว่านะครับยังไม่ใส่ทองแดงนะครับยังไม่รวมทองแดงเข้าไป นะครับโผล่มามิลกว่านะครับก็ดูมุมนี้ นะครับอ่ามุมนี้นะครับ กำลังสวยเลยนะครับแล้วเดี๋ยวดูกระโปรงลูกสูบนะครับ กระโปรงลูกสูบก็อยู่ราวๆโผล่แบบกำลังสวยอ่ะนะครับ อ่ะดึงลูกสูบลงแล้วนะครับ พอเหวี่ยงหมุนนะครับก้านไม่ชนนะครับก้านไม่ชนนะครับ ไม่ชนปอกนะครับพ้นแล้วพอเหวี่ยงหมุนได้ลูกสูบขึ้นพอดีนะครับหมุนลงนะครับก้านไม่ชนนะครับทีนี้ดูกระโปรงลูกสูบ นะครับตัวนี้ก้านยาวอ่ากระโปรงลูกสูบนะครับ โผล่มา สองมิลหน่อยๆตัวนี้ตัดทิ้งได้ไม่ตัดก็ได้นะครับแต่ตัดให้อยู่ในปอกก็ได้นะครับก็ แล้วแต่คนผลิต <laughs> คนประกอบนะครับ ก็อันนี้ เซตได้แล้วนะครับทีนี้มาดูกัน เรื่องฝานะครับ เรื่องโซ่นะครับก็ ตัวนี้โซ่เดิมมันเก้าสิบสองข้อ อ่าเก้าสิบสองข้อ เราก็ลองเอาทำเก้าหกมาใส่ก่อนนะครับเก้าสิบหกข้อนะครับตัวนี้ อ่า แล้วเดี๋ยวใช้เก้าสิบหกไม่พอค่อยต่อไปเก้าเจ็ด เก้าแปดก็ได้นะครับนี่ครับ ก็หล่อๆเลยนะครับชุดนี้เดี๋ยวเราเซ็ตโซ่ให้ดูด้วยนะครับอันนี้เสานะครับ เสาเสื้อสูบ อ่ะแกะก่อนของทางร้านมีครบเลยนะครับมาเกณฑ์โซ่เสานะครับ ส่งมาทำก็ได้ซื้อ ซื้อไปทำก็ได้ นะครับซื้อไปทำเองก็ได้ ปะเก็นนะครับ จะให้เว้ารูในให้นะครับจะสั่งตัดนะครับขนาดเท่าไหร่ก็ได้เว้ารูในเท่าไหร่ก็ได้สั่งมาได้เลยนะครับชุดนี้ครับบอกเลยว่าโอ้โห ขับเล่นนะครับเพื่อนๆมองครับแบบ โหไปไหนอะ ไปออกทริปนะครับ <laughs> ขี่เล่นอะไรพวกเนี้ยนะครับโหคนเห็นเนี่ยต้องทักแน่นอนชุดเนี้ยชุดคนถามเลยนะชุดรับแขกเลยนะครับ ต่อไปฝา ฝานะครับนี่ ทำเปิดพอร์ต ให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับเนียนๆเลยนะครับ เช้งเว็บเลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยอย่างนี้ นะครับ อ่าพอได้เสื้อฝาแล้วใช่ไหมครับ ได้เสื้อฝาแล้วทีนี้ก็โซ่สิครับ ลองโซ่เราลิ้นเลย อ่านี่ครับก็ วิธีลองนะครับเอาลูกปืนแคมใส่แคมไปนะครับ อ่าใส่ไปแบบ คร่าวๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะใช้ลูกบล็อกเคาะเข้าไป แต่ว่าแคมลูกค้าไม่ใช่แคมตัวนี้นะครับตัวนี้เอามา ลอง test ให้เฉยๆนะครับ ตัวนี้ลองเทสให้เฉยๆนะครับ ใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ นี่ใส่เข้าไปเลยนะครับ อ่ะโอเคเรียบร้อยใส่แคมเสร็จ นะครับ หย่อนโซ่ลงไปเลย นี่หย่อนโซ่ลงไป นะครับใส่โซ่ นะครับอันนี้สังเกตดูดีว่า ประเก็นยังไม่สุดนะครับเผื่อ เผื่อลองอันนี้ทองแดงไปด้วยนะครับอ่าเผื่อลองทองแดงกับกระดาษไปด้วย ทีนี้ครับเราก็ลองเอาเฟืองโซ่ใส่ดูนะครับจะได้รู้ว่ามันถึงไหมนะครับ ครับอันนี้ก็ แหมเซ็ตช้าหน่อยนะครับอันนี้สิบกว่านาทีเลย นะครับ ก็เซตอย่างหนึ่ง หาอะไรอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้เตรียมไว้ก่อนทำสดๆเลยแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็ส่งแบบสดๆเลยนะครับอันนี้ เราจะเอาเฟืองโซ่ใส่เข้าไปนะครับเพื่อนๆแต่มันใส่ยากนะครับเอาฝาออกก่อนละกัน นี่ แบบนี้ไปเลยครับ ใส่ง่ายดี แต่เนี้ยผมมองดูแล้วนะ <laughs> มันจะสั้นไปจริงด้วยนะครับนี่ครับสั้นไปไม่ถึงนะครับอันนี้ขาดอีกประมาณสองข้อ นะครับอ่าตัวนี้เก้าสิบหก เก้าสิบหกข้อนะครับ ไม่ได้นะครับต้องต่อโซ่ ใช้เป็น เก้าสิบแปด อ่าโซ่เราลิ้นนะครับใช้เก้าสิบแปดเดี๋ยวขอเวลาไปต่ออีกแป๊บหนึ่งครับ อ่าอันนี้หลังจากที่เรา นะครับต่อโซ่มาแล้วนะครับอันนี้สามารถลองเพิ่มได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลนะครับโซ่ก็มาถึง นะครับ เฟืองโซ่เราลิ้นพอดีเลยนะครับตัวนี้อันนี้ก็เหลือระยะสะพานโซ่กด นะครับถ้าอยากให้ชัดเอาสะพานโซ่ลองใส่ดูแบบนี้ครับ นี่ครับเอาสะพานโซ่ลองใส่แบบนี้ดู นี่ครับ ปึ๊บนะครับสะพานโซ่ใส่เข้าไป นะครับแล้วก็ ดึงโซ่เราลิ้นออกมานะครับ ก็ จะเห็นว่า มันค่อนข้างจะพอดีเลยนะครับนี่ครับ ก็โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อย ใช้ได้นะครับสำหรับ โซ่เราลิ้นนะครับ การเซ็ตโซ่ ปะเก็นเสาโซ่นะครับ นี่ครับ เสาก็โผล่ออกมานะครับ เสาโผล่ออกมานะครับ ประมาณนี้ เพราะว่า เอ่อ เรายังขันเข้าไม่สุด เดี๋ยวถ้าเราขันเข้าสุดไปนะครับ มันก็จะโผล่มาประมาณเนี้ยนะครับ อ่า นี่เรายังขันไม่สุดนะครับ ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับ ที่ยังขันไม่สุด อันนี้ก็พร้อมที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้แล้วครับ ก็สนใจนะครับ ส่งมาทำได้นะครับ จะซื้ออะไรแยกนะครับ ตรงไหนชุดไหนนะครับ หรือว่าใครมีประเก็นแล้ว เสื้อฝาแล้วจะซื้อข้อไปอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือว่าใครจะซื้อเสื้อฝาไปก็ได้ มีข้อชักยาวแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จัดได้นะครับ ฝากกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ